อานิสงส์การจัดสร้างพระพุทธรูป 1. อกุศลกรรมในอดีตชาติแต่ปางก่อน อาจเปลี่ยนจากหนักเป็นเบาได้ 2. สิ่งศักดิ์สิทธิ์พ่อแม่ครูบาอาจารย์ คุ้มครอง 3. เจ้ากรรมนายเวรในอดีตชาติแต่ปางก่อน เมื่อได้รับส่วนบุญไปแล้ว ก็จะเลิกเว้นจากการจองเวร 4. เหล่ายักษ์ งูพิษ เสือร้าย ไม่อาจเป็นภัย 5. จิตใจสงบ ปวงภัยไม่เกิด ฝันร้ายไม่มี ราศีผ่องใส สุขภาพแข็งแรง กิจการงานเป็นมงคล ร่ำรวย 6. มั่นคงในคุณธรรม ความอุดมสมบูรณ์บังเกิด ครอบครัวสุขสันต์ 7. ฟ้าดินปราณี ทวยเทพยินดี มิตรสหายปรีดา 9. คนโง่สิ้นเขลา คนป่วยหายดี คนเจ็บหายได้ ความทุกข์หายเข็ญ สตรีเกิดเป็นชาย 9. พ้นจากมวยอกุศล เกิดใหม่บุญเกื้อหนุน มีปัญญาเลิศล้ำ บุญกุศลเรืองรอง 10. สิ่งที่สร้างจะบังเกิดเป็นกุศลจิตแก่ทุกคนที่ได้พบเห็น